สวนสำราญ อ่าตอนนี้จุติร้อย สองคน บ้านใหญ่ก่อน เจอหนึ่ง เป็นติน เหรียญไม้กระต่ายแบบให้ปลาขวา ตีแม่งเลย ไม้เซฟอยู่นี่ ขวามือมีปั่นคน โดดจุกเด็กรัวๆตอนเนี้ย อืมว่าละ เข้าเมน โดดไหม เอ้าไม่โดนเฉย ปาขาไปก่อน เสาขาวอยู่ใกล้ไปดีโชคดีไป อยู่ไกลๆคนหนึ่ง ไอ้คนปั่นใกล้ๆน่าจะรอช่วย อ๋อมีเมอ่ะเจอละ แนนซี่ อ๋ออันนี้วิ่งขึ้นข้างบน ตามตามไป ผ่านบาลาน อ๋อยกหลบ อ่าไม่โดด ยาวเลยคนนี้ โอ้ย ลงละ ติ๊กไฟเรียกด้วย จุกเป็น ไม่ไรก็ได้วะเก่งเกิน เป็นติน แถวนี้ใครอ่ะ วิ่งเข้าเมนนะ เขาวิ่งหนี อ๋อสปริน ไม่โดน โดนขา เอาติดเสาโอ้ย เอาอะไรไปปาเอาได้ปะ นั่นไงจะลักไก่ก็ไม่ได้ เสียเวลาไล่นาน ฉีกไปไกลแล้วว่าแล้ว ติด ติดหมดมาแล้วก็ติด เอาเถอะ เออ ฮิตบ็อกซ์เป็นไรเนี่ย เออ รอดสี่ไป คนวิ่งมานะ ทำอะไร อ๋อบล็อก ไฟฉาย เขารู้แล้วว่าเราเล่นไม่เก่งเขาก็เลยแบบ วิ่งป่วนสบายๆแบบ ช่วยไม่ได้ อ๋อนี่เมคเหรอเนี่ยนึกว่าแนนซี่ โยกเก่งแล้วด้วย ติดไฟไป ตีแม่งเลย ขวานใหญ่ก็ได้วะ เฮ้อสองเครื่อง คำเชิญยังไม่ได้เก็บ เป็นตีน อะไรบึ้มๆตรงนั้นวะ เขาเล่นเป็นกันหมดเลยอะ กบอยู่นั่นเอง ทำอะไรวะ อ๋อ เออเออเออกิจกรรม ได้คนหนึ่งก็หรูแล้วอ๋อมีคนกำลังวิ่งมาคน เม็ด วิ่งไปไหนอ่ะเอาเราพับไม้ปะ อ๋อไม่ช่วยละ เครื่องหลุด แนนซี่มีเอ้ยไม่ใช่ไอ้เม็กมีไฟฉายรอสองมั้ง นะ ไม่มี เออเม็กอยู่นี่ อืม อะไรแขวนอีกแล้ว ใต้ดิน ใต้ดินสองคนเลยกัน รอครูดาว เอ้าไม่เลยแขวนใต้ดิน โธ่ เวร มาช่วยละ อืมโอเคโอเค โดนด่าเฝ้าไหมวะเนี่ย ออกมาแล้วเดี๋ยวละ โยกเลย เสาขาวไม่ได้ใช้ เสาขาวเกิดก่อน เอ้ยเกิดกาก
You got tricks. Get it? Tricks.
เม็ก เม็กเก่งอ่ะ เราต้องแบบ ตายยากไปว่าแล้ว ตึงคนนี้ตึง ไม่ได้แหวนเสาขาวช่างแม่งละ แหวนไป ได้สองคนก็พอใจแล้ว เหลือ มิเคล่าเจ็ดถ้าโชคดีก็เปิดตู้เจอออร่า เจอปะ ไม่เจอ เควินตินน่าจะปั่นเพลินๆไปอ๋อมิเคล่าไปอีก ตรงนี้ทำอะไรกันดังๆอ๋อรอให้เพื่อนเหรอ หรือว่า รอปั่นเหรอไม่มีไม่มี อืม ก็เหลือบ้าน หน้าต่างเรียก ไม่ได้มาเถอะ บ้านใหญ่ไม่ได้ปั่นหรอ เขาพยายามโดดเรียกนะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน แสดงว่าน่าจะ ให้เพื่อนรอปั่น ถ้าเป็นไม่ได้ก็เล่นมิเคล่าก่อน อืมเควนตินอะวิ่งปวดอะ พยายามล่อให้เราไป เขาน่าจะจูเป็นแหละ โดนไปโดนมาแค่นี้ เราก็ไม่รีบนะเพราะเราทืบเครื่องไว้ มิเคล่าผมมายัง โดนเรียกไป ไม่ซี มิเคล่า เอาเลยเพื่อน เจอมิเคล่าแล้ว เนี่ยถ้าจะเล่นก็ต้องเล่นเล่นมิเคล่าแหละ โยกด้วย จ้าเอ๋ โอ้โหโยกไป ขวานใหญ่แล้วกันช่างแม่งละ เออเอาไป แขวนแล้วเสียเวลา เควนติน แล้วก็ไปแย่งหลุมกัน ได้สามคนก็พอละ ไม่รู้จะปล่อยตายมัน เดี๋ยวนะ จะบอกนะว่า จะบอกนะว่า สวย ถือว่าเก็บสี่แล้วกันช่างแม่ง